ยืนกันขาลาก
เย้ จะได้เข้าไปตรวจมาแล้ว
ตอนนี้ฝ้ายก็ได้เข้ามาอยู่ใน City เอ็ม ดี แล้วนะคะ
มาแล้ว ค่ะ
Put your hand back. This way.
แสบมาก
สวัสดีค่ะ มาพบกับฝ้ายไทยยอเกอร์นะคะ วันนี้ฝ้ายก็จะพาทุกคนกลับไปตรวจโควิดอีกรอบค่ะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยฝ้ายไม่ประสบความสำเร็จในการไปต่อแถวค่ะ เพราะว่าฝนตกอากาศหนาวมาก วันนี้อากาศดีฟ้าเป็นใจมากค่ะ ไม่หนาวมาก ฝ้ายก็จะต้องตรวจให้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูรอบๆบรรยากาศแถวบ้านฝ้ายนะคะ ในระหว่างทางที่เราจะเดินไป City เอ็ม ดี กันค่ะ
นี่นะคะ ในวันที่อากาศดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนจะมาต่อแถวยาวกว่าเมื่อวานอีกไหมคะ
เรามาอยู่ที่ City เอ็ม ดี แล้วค่ะ ดูแถวสิคะ ทางขวานี่ก็แถวส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ทางซ้ายนี่อีกส่วนหนึ่งค่ะ แต่เป็นส่วนที่ยาวมากพรึบไปทั้งแถวเลยนะคะ
โอ้ยแถวยาวมาอีกแล้ว
เห็นหัวมุมตรงนู้นไหมคะ นั่นแหละค่ะ มีเลี้ยวเข้าไปในหัวมุมอีกนะคะ นี่เดินมาเลยค่ะ นี่ไง เราไฟก็ต้องไปต่อหลังคุณป้าเสื้อสีครีมนี่ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่สองที่ฝ้ายมาต่อไลน์นะคะ ที่จะไปเข้าตรวจเช็คโควิดในแถวบ้านค่ะ
โอ้ยแถวยาวมาอีกแล้ว
นี่เพิ่งได้ขยับมาจากหัวมุมตะกี้นี่นะคะ
ตอนนี้นะคะฝ้ายก็รอมาถึงสองชั่วโมงแล้วนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปตรวจเลยค่ะ เดี๋ยวจะดูนะคะว่าฝ้ายจะได้เข้าไปตรวจตอนกี่ชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้ก็ผ่านมาสองชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะ ขารากสั่นไปหมดแล้วค่ะ
โลนอนโม
ผ่านมาสามชั่วโมงแล้วค่ะ สามชั่วโมงเอง
เย้ จะได้เข้าไปตรวจมาแล้ว ฝันกำลังจะเป็นจริงค่ะ
ตอนนี้ฝ้ายก็ได้เข้ามาอยู่ใน City เอ็ม ดี แล้วนะคะ
เย้ รอทั้งหมดสามชั่วโมงค่ะ สามชั่วโมงจริงๆ นานมาก นี่ยังต้องมารอข้างในนะคะ
ขั้นแรกเมื่อมาถึงนะคะ เราจะต้องไปรายงานตัวบนจอมอนิเตอร์นี่ค่ะ เขาก็จะมีให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลประวัติส่วนตัว แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ที่ติดต่อนะคะ แล้วก็พวกเกี่ยวกับ insurance หรือว่าพวก ไอ ดี ของเราอะค่ะ บัตรประจำตัว
ในที่สุดฝ้ายก็ได้เข้ามาห้องตรวจแล้วค่ะ เย้ รอทั้งหมดสามชั่วโมงครึ่งค่ะ จะอ้วกแตกแล้วค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
เข้ามาถึงเนี่ยเขาก็จะเช็คความดันและการเต้นของหัวใจเราค่ะ ตอนนี้คุณหมอก็กำลังจะเจาะเลือดฝ้ายค่ะ เพื่อเอาเลือดฝ้ายไปตรวจดูว่าฝ้ายมีแอนติบอดีหรือยังนะคะ ถึงเวลาที่ฝ้ายจะต้องถูกมาตรวจว่าฝ้ายมีโควิดในตัวหรือเปล่านะคะเอา
Come closer for the camera. Yeah.
ยัดเข้าไปทั้งดุนเลยค่ะ
Other side. Mm, okay.
<laughs>
Sorry, sorry, sorry.
แสบมาก
Sorry.
No, it's okay.
น้ำตาเร็ดโคตรเจ็บ
<laughs> I'm okay.
You finished. You okay?
<laughs> Yes, but it just feel pain a little bit inside.
แน่ใจว่าเจ็บนิดเดียว
No.
a little bit เนี่ย
Okay, any other questions?
No.
All right, my dear. We have your results in uh, three to five days, okay?
<laughs> Uh, five days?
Three to five, maybe sooner.
Uh, no, for the COVID test. Uh,
You want the rapid also?
yeah, yeah.
Okay, we'll do that.
Yes.
So we did the COVID. This is the P C R.
For the COVID, I want to know right away. Thank you so much.
You're welcome.
เจ็บมาก
เมื่อสักครู่นะคะที่คุณหมอตรวจไปนะคะ เป็นแบบ พี ซี อาร์ ค่ะ พี ซี อาร์ เนี่ยจะใช้เวลา สามถึงห้า วันนะคะ ในการรู้ผล แต่ฝ้ายอยากรู้เร็วค่ะ ฝ้ายก็เลยขอเขาตรวจแบบ rapid test ด้วยนะคะ rapid test เนี่ยนะคะ จะสอดสำลีเข้าไปในจมูกค่ะ แต่ว่าสอดไว้ไม่ลึกมากแล้วก็ไม่เจ็บค่ะ ฝ้ายก็จะทราบผลเบื้องต้นภายใน สิบห้า นาทีนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าฝ้ายติดโควิดไหม
เอาละค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าผลฝ้ายเป็นยังไงนี่ชื่อฝ้ายค่ะ โอ้ negative ไม่ติดค่ะ ไม่ติด ไม่ติด ไม่ติด
เอาละค่ะ ถึงเวลาที่ฝ้ายจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวต้องไปทำธุระต่อค่ะ เมื่อกี้ถือสาคนบ้าเลยนะคะ ดีใจโอเวอร์ไปหน่อย ส่วนผลของ พี ซี อาร์ และ antibody
เดี๋ยวไปต่อกันคลิปหน้าค่ะ ว่าฝ้ายเนี่ยมี antibody ในร่างกายหรือเปล่า เพราะว่า antibody กับตรวจแบบ พี ซี อาร์ เนี่ยจะใช้เวลา สามถึงห้า วันที่เขาจะส่งอีเมลมาให้ฝ้ายรู้ผลนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะมาอัปเดตให้ดู แล้วฝ้ายก็จะมาบอกว่า antibody เนี่ยคืออะไรและมีความสำคัญอย่างไร ถ้าเรามี เราก็ช่วยคนอื่นได้ด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ